Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. สุขสันต์วันเกิดคุณนิลุยชาแนลครับ ก็ขอให้อธิษฐานวันนี้ อ่ะไปขอไมค์ ครับมอบไมค์นี้ให้กับบอสแพรวนะครับ
ขอให้นิลุยมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ ให้อยู่ดีมีแห้ง ให้ประสบความสำเร็จทุกๆอย่างที่ตั้งใจ คิดหยังก็ขอให้สุขสมหวัง แต่ว่าคันสิเอาผัวนะเอาผัวฝรั่งเด้อเพื่อนเด้อ อยู่ดีมีแห้ง เอาไว้พอหน่อย
ก็ให้สุขสมหวังอย่างใจคิดครับ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มั่นคงมั่งมีครับ จะได้ดูแลลูกหลานลูกเหลนไปเรื่อยๆครับผม ครับอ่ะพูดหน่อยครับผม
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะบ่ว่าจะเป็นมาร่วมเค้กทุกก้อนนะคะ แล้วก็คนที่มาร่วม Happy Birthday แล้วก็คนที่มาร่วมขึ้นบ้านใหม่นะคะ ก็ขอบคุณไม่มีอะไร ขอเพียงอย่างเดียวว่า อยาก โอ้ยไม่ตาย ไม่ออกแล้ว ขอเพียงอย่างเดียวว่า อยากเป่าเค้กกับทุกๆคนแบบนี้ไปหลายๆปีนะคะ
Happy birthday
เอาไม่ต้องด้วยนะครับ เออเดี๋ยวแม่เนี่ยจะทั้งหลังแหละคุณนี่ลุย
ได้ละอีแม่คอย เอามาให้ลูกสาวกับคุณแม่มันเป่าเค้กน้ำกันแน่
อ๋อ มีกับเมียกับบ่มีหยังหลายเรามีแต่ความหักความแพงขอให้ลูกอยู่ดีมีแห้งมีแต่ความสุขความเจริญเด้อจ้าเด้อทำมาค่ะขึ้นเดินทางไปใช้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะลูกเด้อ
สาธุ
สาธุ
พี่หญิง อย่าให้อย่าให้
พี่หญิงครับ
ขอให้น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออ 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 เข้าใจ เข้าใจ อยู่ดีมีแฮง เจ้าก็แข็งแรงเด้อ มึงบ่ได้แพ็คของให้ข่อยเด้อ
เอาพี่ยาวด้วย พี่ยาว พี่ยาวอีกหนึ่งท่าน พี่ยาวด้วย
แล้วก็วันนี้ก็ขอให้เจ้าของบ้านมีความสุขนะคะ บ้านนี้อยู่แล้วรวย บ้านนี้อยู่แล้วอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งครอบครัวนะคะ
ขอให้ลุยสุขภาพแข็งแรงนะคะ เดินทางไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัย
ซัน
รักษาสุขภาพเจ้าของ อย่ารอ
เอาคือวางสั่น อันขอสุดท้ายคือวางสี่ เอาเป่าเค้กเป่าเค้ก ขอบคุณทุกๆบ้านเค้กจากทุกๆชมรมไม่ว่าจะเป็นพี่ๆแม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกๆท่านเลย
ขอถ่ายรูปร่วมกันนะคะ
ครับ